โรงเรียนอนุบาลจอมพระภูมิใจนำเสนอ กิจกรรมสืบเสาะอิสระของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องเมื่อใบไม้กลายเป็นปุ๋ย การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ได้ดำเนินการตามวัฏจักรการสืบเสาะในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา โดยมีกิจกรรมการดำเนินการดังนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมการตั้งคำถาม ครูและนักเรียนได้ออกสำรวจสิ่งมีชีวิตในบริเวณโรงเรียน และให้นักเรียนจำแนกสิ่งที่พบออกเป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต และนักเรียนช่วยกันนำเสนอตอบคำถามสิ่งที่พบเห็นจากการสำรวจ ครูตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่พบจากการสำรวจ และให้นักเรียนช่วยกันตอบจากสิ่งที่พบ ดังนี้ วันนี้เด็กๆได้เดินสำรวจรอบๆบริเวณโรงเรียน และสังเกตเห็นอะไรมีชีวิตและไม่มีชีวิตบ้างคะ นักเรียนต่างช่วยกันตอบว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง สิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้าง ขั้นรวบรวมความคิดและตั้งข้อสันนิษฐาน ครูให้นักเรียนช่วยกันบอกสิ่งที่พบมากที่สุดจากการสำรวจในบริเวณโรงเรียน คำตอบที่ได้ นักเรียนให้คำตอบว่าสิ่งที่พบมากที่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นไม้ ครูตั้งประเด็นคำถามให้กับนักเรียนว่า ต้นไม้ที่นักเรียนพบมากที่สุดในโรงเรียน นักเรียนลองคิดดูว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และประโยชน์ของส่วนประกอบของต้นไม้แต่ละส่วนมีประโยชน์อย่างไร ขั้นทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ หลังจากที่นักเรียนช่วยกันบอกประโยชน์ของส่วนประกอบของต้นไม้แต่ละส่วนว่ามีประโยชน์อย่างไรแล้ว คุณครูลองให้นักเรียนเลือกประโยชน์ของส่วนประกอบของต้นไม้ ที่นักเรียนคิดว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ โดยช่วยกันตอบ ประเด็นที่นักเรียนสนใจที่บอกประโยชน์เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ ที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนใหญ่นักเรียนสนใจเรื่องใบไม้ร่วง ในบริเวณที่ตนเองรับผิดชอบ การทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันมาเป็นประเด็นในการศึกษาค้นคว้า หลังจากนั้น นักเรียนร่วมกันอภิปราย ระดมความคิด บอกประโยชน์ของใบไม้ ที่นักเรียนทราบจากประสบการณ์เดิม หรือจากความรู้ที่นักเรียนมีมา หลังจากที่ระดมความคิดเกี่ยวกับประโยชน์ของใบไม้ จากที่นักเรียนทราบแล้ว คุณครูให้นักเรียนนำไปเป็นการบ้าน โดยลองไปสอบถามผู้ปกครอง ถึงประโยชน์ของใบไม้ที่ร่วงหล่น และการนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แล้วนำมานำเสนอในครั้งต่อไป หลังจากที่นักเรียนไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเป็นการบ้านมาแล้ว ต่างคนต่างระดมความคิดของตนเอง จนได้ข้อสรุปร่วมกันถึงประโยชน์ของใบไม้ที่ร่วงหล่นมาทำกิจกรรมแบบสืบเสาะอิสระก็คือ ใบไม้ที่ทิ้งแล้วจะเอาไปใช้ทำประโยชน์อย่างไรได้บ้าง สุดท้ายนักเรียนได้ตกผลึกความคิดเกี่ยวกับใบไม้ที่ทิ้งแล้ว จะเอาไปใช้ทำประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง พบว่าส่วนใหญ่ให้ความคิดเห็นควรจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้ ขั้นสังเกตและบรรยาย ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปข้อมูลที่ได้จากการหาข้อมูล ได้ประโยชน์ของใบไม้ที่ร่วงหล่น คือการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ และคุณครูช่วยบรรยายให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ และนักเรียนช่วยเพิ่มเติมความรู้ที่สอบถามจากผู้ปกครองถึงวิธีการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้อีกด้วย ขั้นอภิปรายและสะท้อนคิด ครูและนักเรียนดำเนินการทำกิจกรรมแบบสืบเสาะอิสระ เรื่องเมื่อใบไม้กลายเป็นปุ๋ย โดยมีการทำกิจกรรมตามขั้นตอน ดังนี้ 1. นักเรียนช่วยกันออกแบบการทำปุ๋ยหมัก กิจกรรมขั้นนี้นักเรียนได้อภิปรายและร่วมกันสะท้อนความคิดถึงแบบวิธีการที่แต่ละคนรู้มาและช่วยกันออกแบบ 2. นักเรียนปฏิบัติงานตามแบบแผนที่วางไว้ โดยกิจกรรมนี้นักเรียนทุกคนให้ความสนใจและร่วมมือกันเป็นอย่างดี ทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนาน 3. นักเรียนมาสรุปผลการปฏิบัติงานร่วมกัน ว่าการทำปุ๋ยหมักที่เกิดขึ้น จะมีประโยชน์อย่างไร และนักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร 4. การนำเสนอผลงาน ตัวแทนนักเรียนได้ออกมานำเสนอผลงานเกี่ยวกับการทำกิจกรรมแบบสืบเสาะอิสระ เรื่องเมื่อใบไม้กลายเป็นปุ๋ย ข้อสรุปและการค้นพบของนักเรียน ในการทำกิจกรรมแบบสืบเสาะอิสระ เรื่องเมื่อใบไม้กลายเป็นปุ๋ย มีดังนี้ 1. ใบไม้สามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยได้ 2. ต้องทำข้อเก็บใบไม้ เพื่อไม่ให้ใบไม้ออกไปที่อื่น 3. ต้องรดน้ำให้ใบไม้เปียกชื้น จะทำให้ใบไม้เปื่อยเร็วขึ้น 4. ต้องใส่มูลสัตว์ลงไปด้วยจะได้ปุ๋ยที่ดี 5. ต้องใส่ปุ๋ยเร่งการเปื่อยของใบไม้ 6. ต้องคลุกใบไม้กับมูลสัตว์ด้วย 7. ต้องรดน้ำทุกวัน 8. รอให้ใบไม้เปื่อยยุ่ยเป็นปุ๋ย 9. นำปุ๋ยไปใส่ต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตอย่างสวยงาม